สวัสดีค่ะลูกค้า คุณรู้หรือไม่ว่าอะไรทำให้ jenhair แตกต่างจากบริษัทผมทั่วโลก นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ผมสีของเราค่ะ เราใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยนำเข้าโดยตรงจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และประเทศญี่ปุ่น ในการฟอกสี เส้นผมผ่าน 5 ขั้นตอนจึงสามารถทำสีได้ หลังจากการฟอกสีและทำสี เส้นผมยังมีความแข็งแรง เนื่องจากการคัดเลือกผมอย่างละเอียดของทางบริษัท จากนั้นจึงล้างผมผ่านน้ำและย้อมผมให้ได้สีสูงตามความต้องการของลูกค้า อย่างที่คุณสังเกต ผมที่ย้อมได้สีมาตรฐานสวยงาม สีสม่ำเสมอ ลอนผมแต่ละเส้นยังแข็งแรงเงางามมากค่ะ หากลูกค้าต้องการอัปเดตสีผมที่ฮิตที่สุด สีผมที่กำลังนิยมในตลาดเมืองไทย กรุณาติดต่อ jenhair วันนี้นะคะ